เล่นเข้ายากมากเลยฮะซีดาน เล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยครับ อ้าวเปเล่ ซีดานส่งมาเอ็มบัปเป้ อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราก็เจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาลองนักเตะที่เพิ่งไปสุ่มได้ฟรีมานะครับ ก็คือ ซีดานนะครับ ซีดานตัวนี้ถือว่าค่าพลังเก่งมากเลยนะ แต่แค่ความเร็วการวิ่งกับการเร่งความเร็วช้าไปหน่อยนะครับ ก็จะดีก็แค่ความเร็วการวิ่งนะครับ ที่โดดเด่นหน่อยนะ โดยรวมค่าพลังซีดานนี่เก่งอยู่แล้วครับร่างนี้ แต่ก็ลองมาหลายหลายแผนหลายตาแล้ว เล่นไม่ค่อยเข้ามือสักทีนะครับ ไปอยู่ในโหมดผู้จัดการทีมมีซีดานโหดมากเลยนะครับ แต่พอมาเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่เข้ามือหรือผม เล่นไม่ค่อยเข้ากับซีดานก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะฮะ ลองหลายๆแผนแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับ เจอกับ 433 Holding นะฮะ เอ็มบัปเป้ ให้ คีนโยกคีน งัดมาให้สตอยคอฟ เปิดมาโอ้โหไม่ถึงคันโตน่า โอ้โหล้ำหน้าเลยฮะ ไม่ได้เลย โอเว่นโยกส่งมาที่เปเล่ เปเล่ก็โยกฮะติด เอ้า กุลิตปั่นโอ้โห ถ้าตรงกรอบนี้เรียบร้อย โดนเปิดมุมครับเปิดมาโอ้โหกุลิต เอาเรื่องเกินกุลิต ได้ตัวสูงด้วยไงไม่ต้องกระโดดเยอะ ไปคันโตน่าวิ่งไปแล้วไหลมาโอ้โห ส่งแรงเกิน อ้าวไหลมาให้คันโตน่าโอ้โห ลูกนี้บอลเด้งมาพอดีครับ คันโตน่ายืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะ ได้หวดเลยครับ ติดมาจากเกนดูซี่ เรียบร้อยครับตีเสมอไปได้ อุ้ย โอ้โห เจอเขาเต็มๆครับปีกหักเลยฮะ
Wow, how cleanly does he hit that?
ลูกนี้
The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยอมไม่ได้ฮะ คันโตน่าไปแล้วคันโตน่าไปแล้ว ไหลมาให้คันโตน่า คันโตน่าต่อ คันโตน่างัดมา อ้าวเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้วิ่งตามมามงนะ จบได้เลยฮะคันโตน่าเปิดมาให้เอ็มบัปเป้
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
นี่
Just inviting someone to attack it, and
เบียดมงด้วยครับ ยังไม่พ้น ให้ซีดานซีดานปั่นสักทีนี่โอ้โหได้ยิงเลยฮะซีดาน โอ้โห ไม่ค่อยได้ยิงนะส่วนตัว
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
เจอ ลูกปั่นลูกนี้ของซีดาน เข้าไปครับ
He hits it with so much power.
ได้ยิงสัก ที
Keeper had no chance.
กาก้าโอ้ติด ยังได้อยู่นะ
And across the touchline, so a throw in here.
ส่งมาให้ซีดานโอ้โหซีดานยังไม่ทันถึงไม่ทันได้เอาบอลลงเลย เล่นเข้ายากมากเลยฮะซีดาน เล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยครับ อ้าวเปเล่ ซีดานส่งมาเอ็มบัปเป้โอ้โห สงสัยเอาซีดานมา assist นะเนี่ย มันเล่นไม่พิ้วเหมือนเอ็มบัปเป้เลยเอ้ยเล่นไม่ค่อยพิ้วเหมือนเป เล่นะ
Well, as you can see, he's a dangerous player with the ball.
มันก็ค่อนข้าง ที่จะช้านะครับ
He has such good balance and pace.
ช้าแต่มัน เก่งอะ
That's a top-class goal, isn't it?
โอ้ไหลมา โอ้โห ไหลมาอย่างสวยเลยนะ เอากุลิตมาเปิดมุมอย่างนี้ตัวมงไม่ค่อยมีฮะ เอา มีซาลิบา
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
เจอซาลิบามง เข้าไปครับ
And it ends up with a fairly simple finish.
เป้
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
หมด เวลาครึ่งแรกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาคืนนะโดนนำไปแล้ว 1-0 ซีดาน โอ้โหซีดานแค่นี้ยังส่งติดให้ตายเถอะ ซีดานไหลมาให้กาก้าโอ้โห เอาติดซีดานครับ เอาโดนโฉบไปตลอด เวล่า เอาเวล่าฮะ ตอกบอลหลบขึ้นมายิงได้นะ เอาเรื่องเหลือเกินนะร่างนี้เวล่า
Well, I won't get tired of watching this.
ตอกบอลแบบไม่มีคนพอดี
It's an outstanding bit of play.
ครับ
Just look how far he runs with the ball. That
Taken away by Mateus.
ไหลมาให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โยกอ้าวเอ็มบัปเป้ได้อยู่ เสร็จครับ ถ้าโล่งๆงี้เอ็มบัปเป้ งัดมาให้ โอ้โห มัตเตอุส มัตเตอุส มาเตอุสเป็นคนจบนะครับลูกนี้
Late drama, and now they're in front.
CDM แล้วไงอ่ะ เตะแรงอ่ะ
Take another look, and wow, how cleanly did he hit that?
นี่ อ่ะ
The keeper was never going to save it.
ซาถึงก็นอน ฮะ
What a good goal that is.
โอ้โห ออกเลยครับ ไม่รออยู่ดูจนจบเกมเลยนะ ไปแล้ว
So the ball is rolling again.
กุลิตทำไง
2-1 the score. What's going to happen next?
หมดเวลานะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า
Game. Both sides had their moments and chances, but overall they
ครับ ผม